สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ กล้วยพันธุ์พระราชทานจากสมเด็จพระเทพ เป็นกล้วยที่ต้นมันสูงมาก แล้วก็ลูกใหญ่เครือเยอะด้วย เวลาเราจะตัดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบาก ผมก็เลยมีแนวคิดที่จะทำให้ต้นมันต่ำลง มีวิธีการทำอย่างไร ไปเรียนรู้ด้วยกันเลยครับ และนี่ก็คือต้นกล้วยพันธุ์พระราชทานจากสมเด็จพระเทพนะครับ เป็นรุ่นที่ 3 แล้วครับ รุ่นแรกก็สูง รุ่นที่ 2 ก็สูง ตัดยากลำบากมากครับ นี่คือรุ่นที่ 3 ผมเกรงว่ามันจะเป็นเหมือนเดิม และต้นนอกๆนี้นะครับ ต้นนี้นะครับ มันเอนด้วยครับ อายุประมาณ 3-4 เดือนแล้ว ผมเกรงว่าถ้าเอนแบบนี้ แล้วก็มีผลออกมา มีลูกออกมาครับ จะต้องได้ใช้ไม้ค้ำยันแน่นอน ผมจะต้องหาวิธีครับ วิธีการของผมก็เอาแบบโหดๆกันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับ มันเอนมา ผมจะตัดเขาออกครับ นี่ ผมจะตัดเขาออกเลย เอาแบบโหดๆกันเลยทีเดียว และวันนี้ผมก็จะได้หยวกกล้วยด้วยครับ ผมจะนำหยวกกล้วยเนี่ยไปแกงใส่ไก่ครับ อร่อยแน่ๆวันนี้ครับ และนี่ก็คือวิธีการตัดของผมครับ ผมตัดเฉียงสูงเหนือจากพื้นประมาณ 1 เข่าครับ เพื่อที่จะให้เขาเกิดขึ้นมาใหม่ ถ้าสมมุติเราตัดต่ำจนถึงโคน เขาจะไม่เกิดหน่อขึ้นมาใหม่ครับ อันนี้คือผ่านไป 1 อาทิตย์ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเขาเกิดหน่อขึ้นมาแบบนี้เลย แต่ว่าหน่อที่เขาเกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็ยังเอียงอยู่เหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ มันเอียงไปทางเดิม ถ้าผมปล่อยเอาไว้แบบนี้ มีหวังได้ใช้ไม้ค้ำยันแน่นอน ผมก็เลยจะมัดเขาครับ โดยการที่ผมจะบังคับเขาให้ต้นมันตรง ไม่ต้องเอียงครับ ถ้าเอียงจะได้ใช้ไม้ค้ำยัน เนื่องจากกล้วยน้ำว้าพันธุ์นี้เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์ยักษ์ใหญ่ครับ ลูกเขาใหญ่แล้วก็เครือเยอะมากๆครับ ดังนั้นผมจะต้องให้เขาตรงขึ้น ถ้าปล่อยให้เขาเอียงไม่ได้แน่นอนครับ นี่ผมมัดเสร็จเรียบร้อย มาดูครับว่าผมมัดเสร็จแล้วมันเป็นยังไง เนี่ยนะครับ ผมบังคับเขาไม่ให้เขาเอียงครับ แต่ว่าบังคับให้เขาตรงขึ้นแบบนี้เลย อาจจะดูว่าผมเป็นคนใจดำโหดร้ายที่ไปทำกับเขาแบบนี้ อยากให้ทุกท่านได้ชมจริงๆครับว่า เนี่ยครับ เขาเครือใหญ่แล้วก็ลูกใหญ่แบบนี้ จำต้องทำครับ ฝากพี่ๆเกษตรกรคอยติดตามชมนะครับว่าผมจะทำสำเร็จหรือไม่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ